สวัสดีครับ วันนี้บริษัท COMPO EXPERT นะครับ ก็ จะมา ทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ในอ้อยนะครับ เป็นอ้อยตอ วันนี้ก็มี product 2ตัวนะครับ ที่อยากจะแนะนำนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นคามาโซลแบล็กนะครับ คามาโซลแบล็กจะเป็นสารฮิวมิก แล้วก็สารฟูวิกนะครับฮิวมิก 7.5 นะครับ กับ ฟูวิก 7.6 นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย ปรับโครงสร้างดินนะครับ ให้โครงสร้างดินนะครับ มีความเหมาะสมมากขึ้นนะครับ เหมาะแก่การ ปลูกพืชในรอบต่อไปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัว บาสโฟเลียเคลโอนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวสาหร่ายนะครับ เป็นสาหร่าย นะครับ เป็นสาหร่ายชนิดใหม่นะครับ ในตลาดนะครับ จะเป็น Ecklonia Maxima นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย กระตุ้นรากนะครับ ให้อ้อยนะครับ แตก กอมากขึ้นนะครับ แล้วก็รากเจริญเติบโตได้ดีนะครับ วันนี้ก็ 2 ตัวนี้จะมาทดลองในระบบน้ำหยดนะครับ แล้วก็ ติดตามดูกันว่าจะได้ผลอย่างไรบ้างนะครับ อัตราการใช้นะครับของทั้ง2ตัวนะครับ ก็คือ คามาโซลแบล็กนะครับ 1 แกลลอน 5 ลิตรนะครับ ต่อน้ำ 1,000 ลิตรนะครับ แล้วก็ บาสโฟเลียเคลโอนะครับ 1 ขวด 1 ลิตรนะครับ ต่อน้ำ 1,000 ลิตรนะครับ ก็ ปล่อยน้ำหยดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 10 ไร่นะครับ ก็ คำนวณต้นทุนคร่าวๆนะครับ ก็ต่อ 10 ไร่ก็อยู่ที่ประมาณ ไร่ละ 200 บาทนะครับ ชุดนี้ก็รวมกันประมาณ 2,000 บาทนะครับผม อันนี้นะครับเป็นแปลงที่ใช้คามาโซลแบล็กนะครับ บวกกับตัวสาหร่ายบาสโฟเลียเคลโอนะครับ ก็ การงอกก็งอกได้ดีนะครับลำต้นตรงนะครับ แล้วก็สีของ ลำต้นนะครับ ถือว่านะครับ ถือว่าการงอกดีพอสมควรนะครับ แต่ว่าระยะ 10 วันนี้นะครับ อาจจะยังไม่เห็น แตกต่างกันมากนะครับ ต้องติดตามดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ สัก 1 เดือนนะครับ ว่าผลมันจะ ต่างกันขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ เปอร์เซ็นต์การงอกนะครับ ถือว่างอกดีเลยนะครับ นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นของ แปลงคามาโซนแบ็กนะครับบวกกับ สาหร่ายบาสโฟเลียเคลโอนะครับเป็นของฝั่งนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น แปลงที่ใช้ตัวคามาโซนแบ็กนะครับบวกกับตัว สาหร่ายนะครับบาสโฟเลียเคลโอนะครับก็ ดูจากนะครับดูจากใบนะครับความเขียวนะครับความ ตั้งของใบนะครับแล้วก็ แหวกดูนะครับลำต้นก็สังเกตว่า ลำต้นก็ใหญ่พอสมควรนะครับในแต่ละต้นแต่ละกอนะครับ แล้วก็ นะครับใบต้านลมนะครับใบต้านลมดีนะครับ ใบใหญ่นะครับเขียวด้วยนะครับอันนี้ก็คือ ผลนะครับจากการทดลองนะครับในตัว บาสโฟเลียเคลโอนะครับบวกกับคามาโซนแบ็กนะครับนี่คือ ผลนะครับผลที่ได้นะครับการงอกนะครับการตั้งของใบความเข้มของใบนะครับอันนี้ก็ ประมาณ20วันแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเราก็จะติดตามนะครับไปเรื่อยๆนะครับให้ครบ1เดือนนะครับหรือว่าถ้าติดตามได้นานกว่านั้นนะครับก็อาจจะมี เก็บผลนะครับแล้วก็มีข้อมูลมาให้อีกทีนะครับ นะครับนี่นะครับงอกมาได้ประมาณ20วันนะครับถือว่า สมบูรณ์นะครับพอสมควรเลย ฝั่งนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ใช้ คามาโซนแบ็กนะครับบวกกับบาสโฟเลียเคลโอนะครับมาเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับที่เห็นนะครับต่างจากฝั่งนั้นก็คือ ความใหญ่นะครับของกอนะครับแล้วก็ของลำต้นนะครับ เราดูนี่ครับการงอกนะครับก็ ดูอาจจะถี่กว่านะครับแล้วก็ เรื่องของใบนะครับเรื่องของความสด ความเขียวนะครับ นะครับนี่ก็ เราทำแทงเปรียบเทียบไว้นะครับตอนนี้ก็อายุอ้อยประมาณ1เดือนแล้วนะครับก็ถือว่า เติบโตดีพอสมควรนะครับ ครับแปลงนี้นะครับแปลงที่เพชรบุรีนะครับ